กุ้งพลอยโพสต์ในสิ่งที่แม่กล้าทำเพื่อลูก ชาวเน็ตร้องไห้ตาม รอศรรามชี้แจง บอกคนเป็นแม่ยอมทำเพื่อลูกทุกอย่าง สำหรับกุ้งพลอยกนิษฐรินทร์และน้องวีจิ ซึ่งล่าสุดวันเกิดของน้องวีจิอายุครบ 4 ขวบ สาวกุ้งพลอยก็ไม่ได้อยู่กับลูก ก็ได้โพสต์คลิปซื้อโดนัทและของขวัญหลายถุงไปแขวนไว้หน้าบ้าน โดยโพสต์อินสตาแกรมบอกว่าแม่ก็คือแม่ รักและคิดถึงลูกเสมอตลอดไป แม่บุกเข้ามาเลยนะวีจิ เพื่อเอาของขวัญวันเกิดมาแขวนให้ลูกแม่ การบุกรุกแค่นี้ถือว่าไม่ผิด ครั้งนี้ยืนหน้าบ้าน ไม่ต้องเรียกตำรวจมาไล่เหมือนครั้งอื่นๆนะคะ ครั้งนี้แม่มาเพื่อวีจิเลยนะ ได้แค่นี้ก็หรูแล้ว เมื่อเขาไม่ให้คุยผ่านโทรศัพท์ ไม่ให้เจอมาหลายเดือนแล้ว แม่บุก รักและคิดถึงลูกมาก แต่แม่ทำได้แค่นี้ จริงๆถึงไม่เห็นหน้า แต่วีจิยืนหนึ่งในใจแม่เสมอนะลูก วันเกิดของเราสองคนปีนี้ 8 เมษายน 62 และ 13 เมษายน 26 เชื่อแม่ ฟ้าส่งเรามาให้เป็นแม่ลูกกัน แม่ก็คือแม่ ไม่มีใครมาแย่งตำแหน่งนี้ไปได้ แต่คนบนดินเขากำลังให้ความรักของเรามีระยะทางที่ต้องรอเวลาตามที่เขากำหนดไว้ ลูกรัก เราแยกกันตอนนี้ แต่วันข้างหน้าเส้นทางของเราจะกลับมาเจอกันเอง ถึงตอนนั้นไม่มีใครกีดกันขวางทางเราได้แน่นอน แม่ขอเริ่มต้นชีวิตใหม่แบบไม่มีน้ำตา มีแต่รอยยิ้ม ใครหน้าไหนก็ตาม ไม่สามารถทำลายความรู้สึกแม่ให้เจ็บปวดได้อีกต่อไป ถามว่าอึดอัดไหม เสียใจไหม เจ็บปวดไหม เหนื่อยไหม ท้อแท้ไหม พยายามอีกหน่อยสิ ต้องอดทนอีกนิด บอกเลยว่าเลยจุดนั้นมาแล้ว ยิ้มค่ะแม่ๆ เดินต่อไป